ในมุมหนึ่งของบ้านไม้เก่า คุณยายสมจิตนั่งอยู่หน้ากองผ้าไหมที่พับไว้อย่างเป็นระเบียบ แสงยามบ่าย สาดส่องผ่านหน้าต่างบานเกล็ด ตกกระทบเส้นผมสีดอกเลาของคุณยาย ที่กำลังบรรจงสอดด้ายเข้าเข็ม นี่แหละยายหนู คุณยายเปรยขึ้น พลางชี้ไปที่จักรอันเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ข้างๆ เมื่อก่อนนะ จักรตัวนี้พาให้ยายได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมานักต่อนัก ผ้าไหมทุกผืน ทุกชิ้นที่ยายปักด้วยใจนี่แหละ หลานชายชื่อต้น วัย ยี่สิบห้า ผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัล กำลังจัดแสงและมุมกล้องของโทรศัพท์มือถือที่ตั้งอยู่ตรงหน้าคุณยาย คุณยายครับ วันนี้เราจะเล่าเรื่องผ้าซิ่นไหมมัดหมี่ผืนนี้นะครับ ผืนที่ยายทอตั้งแต่ต้นยังเป็นเด็กๆเลย คุณยายพยักหน้า ก่อนจะหยิบผ้าซิ่นผืนงามขึ้นมาคลี่ช้าๆ เผยให้เห็นลวดลายที่ซับซ้อน และสีสันที่ผ่านกาลเวลา แต่ยังคงความงดงามจับใจ ผ้าผืนนี้มีเรื่องเล่าเยอะนัก ยายทอมันด้วยความตั้งใจทุกเส้นด้าย ผูกลายมัดหมี่ด้วยมือทีละเปลาะ เหมือนชีวิตคนเรานี่แหละ ที่ต้องค่อยๆถักทอ ต้นยิ้ม ใช่ครับคุณยาย แล้วผ้าผืนนี้คุณยายเอามาปรับใช้ยังไงบ้างครับ ให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ คุณยายหัวเราะเบาๆ ฮั่นแน่ ต้นนี่ก็รู้ทัน ยายก็เอาความรู้เก่าๆ มาบวกกับไอเดียใหม่ๆของต้นนี่แหละ ผ้าไหมที่ยายทอ ยายก็เอามาตัดเย็บเป็นเสื้อคลุมเก๋ๆบ้าง เป็นกระเป๋าถือที่ทันสมัยบ้าง หรือแม้แต่เอามาตกแต่งเป็นปลอกหมอนอิงที่บ้านก็ได้นะ คุณยายชี้ไปที่หมอนอิงลายงามที่อยู่บนเก้าอี้หวายข้างๆ ของเก่าของเรามีคุณค่า แค่เรามองหามุมใหม่ๆที่จะใช้มัน ต้นก็ช่วยยายนะ เรื่องแพ็กเกจจิ้งสวยๆ แถมยังบอกให้ยายไปเรียนรู้เรื่องออนไลน์อีก ต้นพยักหน้าหงึกๆ แน่นอนครับคุณยาย สมัยนี้การตลาดมันต้องเข้าถึงคนได้ทั่วถึง อย่างที่ต้นสอนนะครับ เราเอาของเก่าที่มีเรื่องราวมาเล่าให้คนรุ่นใหม่ฟัง มันยิ่งมีเสน่ห์ เราจะจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับคุณยาย สำหรับคนที่ดูไลฟ์วันนี้ คุณยายยิ้มกว้าง ใบหน้าเปี่ยมสุข ใช่แล้วลูก ของดีต้องเล่าให้ฟัง ของที่มาจากใจ ยายตั้งใจปักทุกเข็มได้ อย่างคนเฒ่าคนแก่โบราณ ที่ตั้งใจทำอะไรก็ออกมาดี ผ้าไหมของเราไม่แพ้ใครในโลกเชียวนะ ทันใดนั้น ต้นก็กระแอมเบาๆ เพื่อส่งสัญญาณว่าถึงเวลาแล้ว คุณยายเข้าใจทันที หันหน้าเข้าหาโทรศัพท์มือถือในมือต้น ด้วยรอยยิ้มอบอุ่น คุณโยมทั้งหลายเจ้าคะ ผ้าไหมทุกผืนที่ยายปักด้วยใจ ผ้ากระเป๋าทุกใบ หมอนอิงทุกใบบนตะกร้าของยายนี่แหละ ของดีของแท้ สั่งเลยนะ ยายปักตะกร้าไว้ให้แล้ว ใครอยากได้ของสวยๆ มีเรื่องราว ไปกดซื้อในตะกร้าของยายได้เลยนะเจ้าคะ คุณยายชูมือขึ้นโบกเบาๆ อย่างเป็นธรรมชาติ ขณะที่ต้นกดปรับโปรโมชั่นพิเศษในระบบ พร้อมรอยยิ้มภูมิใจในคุณยายของเขา